ให้ยาปฏิชีวนะ ยาไบโอ บี สิบสอง แทนวิตามินในไก่ไข่ได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Made My Dream Channel เลี้ยงไก่ไปกับจูนนะคะ มีคำถามจากผู้ที่รับชมและก็ติดตามช่องของเรานะคะว่า ให้ยาปฏิชีวนะ ยาไบโอ บี สิบสอง แทนวิตามินในไก่ไข่ได้หรือไม่ และคำตอบของจูนคือ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เด็ดขาด หยุดเลยนะคะ ซึ่งเหตุผลที่ไม่ได้เพราะอะไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ อ่าและนี่นะคะ จูนก็พามาดูยาปฏิชีวนะแล้วก็วิตามินนะคะ ในส่วนที่จูนเนี่ยใช้เป็นประจำนะคะ ก็อ่ะคำถามนะคะจากผู้ที่ติดตามช่องของเรานะคะ ก็คือให้ยาไบโอ บี สิบสอง แทนการให้วิตามินได้ไหมนะคะ ซึ่งจูนก็ให้คำตอบไปแล้วนะคะว่าไม่ได้นะคะ ส่วนเหตุผลที่ไม่ได้อ่ะเรามาดูกันทีละตัวนะคะ ตัวนี้อ่ะต้องขออภัยในสภาพของซองยานะคะ ที่ค่อนข้างจะเยินนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยคือหมดไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีซองยาเก็บไว้อยู่ ซึ่งยาฆ่าเชื้อในไก่นะคะ มันก็จะมีหลายชนิดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นออกซี่หนึ่งร้อยนะคะ เป็นชนิดผงละลายน้ำนะคะ ก็จะเป็นชนิดเดียวกันคล้ายๆกันกับพวกเอ่ออ่ะก็จะมีออกซี่ร้อยมีเบต้าไมซิน หรือว่าตัวไบโอ บี สิบสอง นะคะ ซึ่งตัวอ่ะพวกนี้เนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะนะคะ หรือว่ายา antibiotic ในไก่นะคะ ก็ อ่าสรรพคุณนะคะก็จะใช้ในการรักษาโรคติดเชื้อต่างๆนะคะ โรคในระบบทางเดินหายใจ โรคหน้าหวัดบวม โรคอ่าหวัดนะคะ โรคพวก ซี ไอ ดี อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ โรคในพวกอหิวาไก่ ซี อาร์ ดี ต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็พวกในทางเดินหายใจตัวนี้เนี่ยก็จะให้ยาฆ่าเชื้อนะคะ โดยยาฆ่าเชื้อเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะว่ายาฆ่าเชื้อนะคะ หรือยาปฏิชีวนะ ยา antibiotic พวกนี้นะคะ ก็คือแปลเป็นภาษาไทยกดหนึ่งภาษาอังกฤษกดสองนะคะนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวยานะคะ ส่วน วิตามินนะคะ วิตามินที่ จูนใช้นะคะ หลักๆก็คือจะมีสองตัวนะคะ มีตัวนี้เป็นตัวไวต้าวันคอมเพล็กซ์นะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินที่จูนใช้ผสมในน้ำนะคะ ผสมในน้ำให้น้องไก่ก็จะช่วยให้ไก่เนี่ยคลายเครียดนะคะ เสริมวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับไก่ ในช่วงที่ไก่เนี่ยต้องปรับตัวกับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศร้อน หรือหนาวหรือฝนนะคะ รวมทั้งไก่ที่รับมาใหม่ๆ แล้วมีความเครียดนะคะ จากสภาพเล้าสิ่งแวดล้อม เราก็จะให้วิตามินตัวนี้เนี่ยเสริมเข้าไปได้นะคะ ตรงนี้ใช้ละลายน้ำนะคะ ของจูนก็ถังน้ำถังน้ำประมาณห้าลิตรนะคะ ก็ใช้แค่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนวิตามินที่จูนใช้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะไฮโคมิกซ์ หนึ่งร้อย เอ นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวิตามินเสริมบำรุง ไก่ไข่บำรุงไข่นะคะ ก็จะช่วยให้ไข่ฟองใหญ่ฟองโตเปลือกหนา แล้วก็ให้ไก่ออกไข่สม่ำเสมอนะคะ ซึ่งตรงนี้จูนใช้ผสมในอาหารนะคะไฮโคมิกซ์เนี่ยใช้ผสมอาหาร นะคะ ก็จะใช้เกือบทุกวันนะคะ ก็ที่ไม่ได้ให้บ้างเนี่ยก็เพราะว่า มันเปลืองนั่นแหละค่ะ ไม่มีไม่มีอะไรมากนะคะ มันเปลือง นะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะให้เกือบทุกวันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ ให้แล้วแต่วันนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศ แล้วแต่สภาพไก่ที่เราไปประเมินไก่ของเรานะคะ ว่าไก่มีความเครียดหรือเปล่าต้องใช้วิตามินช่วยเสริมไหมนะคะ จริงๆก็จะให้ทุกวันก็ได้ หรือจะไม่ให้ก็ได้นะคะ แต่ที่ไม่ให้ก็อย่างที่บอกเหตุผลเดียวกับไฮโคมิกส์นะคะ ก็คือเปลืองนะคะ ตรงนี้นะคะสองตัวนี้เนี่ยเป็นวิตามินนะคะ วิตามินก็คือเป็นเพียงแค่ แร่ธาตุแล้วก็วิตามินในการบำรุงเสริมให้ไก่ไข่เท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือยาฆ่าเชื้อนะคะ จะให้เฉพาะในกรณีที่ไก่เนี่ยเป็นโรคไก่ป่วยไก่ไม่สบายจะให้ตัวนี้นะคะ ที่เราเอ่อไม่ให้ให้แทนกันไม่ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้คือยานะคะ ส่วนตัวนี้คือวิตามินนะคะ แล้วก็ อีกเหตุผลหลักก็คือการให้ยาฆ่าเชื้อนะคะ ยาปฏิชีวนะที่ ไม่จำเป็นนะคะ จะทำให้ไก่เนี่ยเกิดอาการดื้อยาได้นะคะ ความหมายก็คือเวลาที่น้องไก่ไม่สบายนะคะ ต่อไปเนี่ยพอเราให้ยาชนิดตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะคะ ยามันจะกำจัดเชื้อโรคไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าไก่เนี่ยมันจะมีความคุ้นชินกับยาแล้วนะคะ เชื้อโรคในร่างกายมันเนี่ยเกิดอาการดื้อยาแล้วนะคะ ก็เหมือนกับคนนั่นแหละค่ะที่ กินยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อ กินยาโดยไม่จำเป็น หรือว่ากินยาไม่ครบตามกำหนดนะคะ ที่เขาบอกว่าควรกิน ยาติดต่อกัน สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน แล้วเรากินไม่ครบตรงนี้นะคะ เชื้อโรคในร่างกายเราก็จะเกิดการดื้อยานะคะ ในไก่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ถ้าให้พร่ำเพรื่อให้โดยไม่จำเป็นนะคะ ไก่ก็จะดื้อยานะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งข้อที่สองที่เราจะให้แทนไม่ได้หรือว่าไม่จำเป็นให้ที่จะที่จะให้ก็คือไม่ต้องให้นะคะ เพราะว่า จะทำให้ไก่ไข่นะคะ ออกไข่ได้ฟองเล็กลงนะคะ การให้ยาฆ่าเชื้อเป็นเวลานานๆนะคะทำให้ไก่ไม่ไข่ แล้วก็ทำให้ ไข่เนี่ยฟองเล็กลงด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนวิตามินถ้าไม่กลัวเปลืองนะคะ ก็สามารถให้ได้ ให้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับเราก็ให้กินน้ำเปล่านะคะ ยกเว้นอากาศเปลี่ยนไก่เครียดเราก็จะให้ไวตาวันคอมเพล็กซ์ตัวนี้นะคะ เสริมเข้าไปด้วย ส่วนตัวนี้ก็ให้เสริมพวกเปลือกไข่นะนะคะ ให้ไข่ฟองใหญ่ฟองโต อันนี้นะคะ อ่าตัวนี้ที่ซื้อมาเหลือไปเห็นพอดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ผสมน้ำก็ได้นะคะ ผสมน้ำสัก ครึ่งฝานะคะ ต่อน้ำห้าลิตรตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าจะใช้โรยใช้ฉีดผสมอาหารได้นะคะ ตัวนี้คือ อี เอ็ม นะคะ อี เอ็ม คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ตรงนี้นะคะ ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยก็จะช่วยดับกลิ่นมูลไก่ได้นะคะ ผสมน้ำให้ไก่กินนะคะ ดับกลิ่นมูลไก่กินเป็นประจำทุกวันทำให้มูลไม่เหม็น นี่นะคะที่เขาบอก อี เอ็ม หนึ่งช้อนแกงผสมน้ำยี่สิบลิตรให้กินเป็นประจำและเปลี่ยนทุกวันเพื่อให้สัตว์มีสุขภาพดี มูลไม่เหม็นนะคะ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ส่วนน้ำยาตัวนี้นะคะที่ผสมไว้อันนี้เนี่ยเป็น เซฟวินนะคะเซฟวินก็ตัวนี้ใช้ฆ่ากำจัดไรไก่นะคะ โอเคนะคะ